ถ่ายแบบของ Found's นะคะ
คือผู้บริหารแต่ทำงานเยอะมาก
นี่วันนี้นะคะเรามากองถ่ายแบบของ Found's นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็รับหน้าที่เป็นสไตลิสต์นะคะ แล้วก็ก็คือเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ดูกับพี่ฝน
บอกเลยว่าคือผู้บริหารแต่ทำงานเยอะมาก
ทำทำเยอะมากนะคะ ก็เป็นการถ่ายแบบ collection ใหม่อะค่ะ ซึ่งน่าจะ launch ประมาณต้นมกราก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเราจะทำทุกอย่างเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า collection นี้มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็รอบนี้เนี่ยก็มีนางแบบสองคนนะคะ แล้วก็นี่เรามีช่างภาพกิตติมศักดิ์นะคะนี่นางแบบของเรา Hi นี่พี่เจมวันนี้พี่เจมมาถ่ายให้พราวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวนางแบบก็แต่งหน้าอยู่ แล้วก็ test แสงกันอยู่ อีกสักพักก็จะเริ่มถ่ายลุคแรกนะคะ แล้วจะมีถ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะพี่ฝนสิบสาม สิบสองลุค
สิบสาม
สิบสามลุคทั้งหมด
ถ้ามีเพิ่มเติมหรือว่าตัดก็จะน้อยกว่านั้น
เอาจริงบางตัวคือเพิ่งเสร็จเมื่อวานเว้ยตัด
งานรีบมากแก้นาทีสุดท้าย
งานรีบมากตัดที่ ตัดที่บ้านนี่แล้วเพิ่งเสร็จเมื่อวานด้วยความรีบอะไรต่างๆก็เลยรู้สึกเออยังไม่ลงตัวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูก่อนว่าจะเป็นยังไง แล้วก็มีชุดลายใหม่ของพวกเราด้วยนะเป็นชุดขนขนน่ารักมาก
ใช่ อันนี้ใส่ได้แบบจริงจังเล่นๆ ได้หมด
everyday เลยนี่แคทรีน่านะคะ
ค่ะ
อาโกะนะหนึ่งเพื่อนเพื่อนเรานะ
เดี๋ยวให้นางแบบแต่งหน้านางแบบ
อ๋อน้องจีนนางแบบฟาวตั้งแต่แบบนานมากแล้วอะพี่ฝนน้องจีนนางแบบฟาวตั้งแต่เมื่อไหร่
สองพันสิบหกได้
สองพันสิบหกเลยเหรอ
ใช่
เราติดใจน้องจีนเลยขนาดนั้น
ใช่อีกคนนึงเรื่องโมเดลลิ่ง
เอาเหมือนกัน อ๋อ
แต่แบบต้องเอาน้องจินยืนเขาบอก
มีเมนจีนใช่ปะแล้วเป็นจีนอีกคนหนึ่งเดิน
เดี๋ยวพี่เจมจะแบบตัดต่อเลยลองทำรูปแคมเปญเลยแบบเราอยากเอาคนมาซ้อนกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดู
ฝากฝากดึงแขนให้เรียบหน่อยได้ไหมครับ เข้ามาไหน ลบรูป แฟลชมันช้าเหรอ ถ้ามันชัดมันจะดูปลอม อ๋อ แบบคือถ้าอย่างเงี้ยมาดูถ่ายด้วยกัน เพราะเราล็อกโฟกัสอันนั้นไว้ลองประมาณจังหวะเมื่อกี้แต่ว่ามองมอง
เสื้อต้องออกมาอีกไหมอะ พอแล้ว อันนี้ไหมล่ะหรือหรือหรือคลุกไปเลย
ลองทับไปแน่นๆก็ได้
แปลว่าเห็นอันนี้ดูดีกว่ามันน่าจะดูเรียบร้อย
เนาะได้ไหมคะ
ทับลงไปแน่นๆเลย
แบบ อืม
อืมอืม
เสื้อสกอตก็ได้
งั้นหนูว่าอันนี้เปลี่ยนเสื้อสกอตเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนเป็นขาสั้นแล้วก็เดี๋ยวให้น้องจีนใส่เสื้อสกอตอีกรอบก็ได้
อ๋อโอเค
เราเป็นเดี่ยวแล้วก็คู่กัน
ได้ เอ่อขยับมาทางนี้กันดีกว่า Can you look Can you Yeah One two
อยู่กับช่องพาวนะคะ อันนี้พาวจูเนียร์ค่ะ อันนั้นพาวซีเนียร์ กำลังทำงานอยู่นะคะทุกคน แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย
อยู่ดีๆก็ได้เป็นนางแบบ พี่ฝนบอกให้มาถ่ายด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวชุดขนนะเราจะมีสามสี และนางแบบเรามีสองคน งบที่จำกัดเราก็ต้องเป็นนางแบบเอง จริงนะตาม breakdown อะ เราถ่ายกันเร็วมาก มันมีการสลับ breakdown นิดหน่อย เอา lookbook ช่วงหลังมาถ่ายก่อน เอาแคมเปญมาถ่ายทีหลัง คือมันมีการสลับกันแต่ว่าทุกอย่างคือรวดเร็วมากชอบมากดูรูปแบบที่พี่เจมส์ถ่าย happy มากเลย มันเป็นมุมใหม่ๆที่แบบฟาวก็ยังไม่เคยทำด้วย เพราะปกติเราจะถ่ายกันตรงๆมินิมอลใช่ไหมอันนี้มันเปลี่ยนใหม่
One two two
งั้นหนูเติมปากเดี๋ยวร่อนนะคะ
เติมปาก
เติมปากอ่ะกดลายดังให้ลายดังให้ด้วย
จะ เอ่อก้าวมาข้างหน้าก้าว ใช่
หรืออันนี้เป็นแบบถือหนังสือใส่ กระเป๋า
มาดิ
มือใครจะถือไปไหน
เอาใหม่
นี่ก็ได้ อ่ะ
อืม
นี่ว่าต้อง movement สามคน หนึ่งสอง หนึ่งสอง เดินเดินตรงมาได้เลยนะลูก ลองดูอ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ดูแล้ว
ขอขออีกหนึ่งอีกหนึ่ง
อ่ะมา
ใกล้เสร็จแล้วค่ะวันนี้ค่ะ
ตาไม่ไหวแล้วแม
ตอนนี้ก็ง่วงแล้วนะ
่
แต่ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
สี่โมงยี่สิบ ก็ตามเวลาอยู่
ตามเวลาเพราะว่าเบรกของเราตั้งไว้ประมาณ
ห้าโมงสิบห้า
ห้าโมงสิบห้าโอ้ยเวลาถือถือว่าทำเวลาได้ดี
ทำดีทำดี ก็มีเวลาให้คุณพราวถ่ายรูปเล่น
ใช่ฉันได้ได้รูปด้วยก็ถือว่าโอเคนะชุดเนี้ยใส่สบายมาก
ผ้านิ่มมากนะคะ
ผ้านิ่มมาก
ถึงจะเป็นผ้าขนเหมือนร้านอื่นๆแต่ว่าของเราเป็นผ้าขนที่มีความนิ่ม
นิ่มมากสั่งจากต่างประเทศนะคะคือใส่สบาย
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเสื้อยืดตัวนี้ยังมีนะคะ
สูงขึ้นนิดนึง
นั่นแหละจะบอกว่าอย่าลืมช็อปกัน
หนึ่งสอง
ใช่
ชุดใหม่แล้วนะคะขาสั้นขายาวมีให้เลือกเยอะค่ะแล้วแต่ชอบ
มองกล้องหน่อยนะ สอง มองเบื่อมอง
มีสาม
เลยแล้วแต่
เมืองไว้
สี
ง่วงไว้
แล้วแต่สะดวกเลยว่าชอบแบบไหนอยากได้หมดเลยก็ได้
หนึ่งสอง หนึ่งสองนะ